สวัสดีครับผมเคนโดนะครับเป็นตัวแทนฝ่ายบริหารของ Once นะฮะตอนนี้ผมอยู่กับน้องอะไรนะฮะ
น้องแจ๋วค่ะ
น้องแจ๋วนั่นเองนะครับซึ่งน้องแจ๋วเนี่ยเป็นคนที่ขายจริงทำจริงศึกษาสินค้าแบบจริงๆเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะพี่เทนโด
ตอนแรกที่รู้จัก wio เนี่ยเป็นยังไงบ้างความรู้สึกณตอนนั้น
ตอนแรกที่รู้จักสินค้าตัวนี้นะคะคือก็คือสินค้า wio นะคะก็คือตื่นเต้นมากๆเพราะว่าสินค้าตัวนี้นะคะจะช่วยเรื่องของความขาวกระจ่างใสนะคะก็คือเป็นกลูต้านั่นเอง
ครับ โอ้โหน่าตื่นเต้นมากๆเลยนะเห็นว่ายอดขายแบบปังจริงๆและวันนี้เนี่ยนะฮะความรู้สึกครับคุณผู้ชมครับจากเคยจับสินค้าและมันมีที่กล่องว่า Made in ไต้หวันแต่วันนี้มาอยู่ในห้องประชุมใหญ่โตมากนะฮะในออฟฟิศของ Well Bloom ซึ่งเป็น partner ผู้ผลิตให้กับเราโอ้โหความรู้สึกยังไงฮะ
เดินขึ้นมาก็คือรู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะ
ครับ
ไม่ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะได้มีโอกาสได้มาโรงงานหรือว่าบริษัทที่ผลิตสินค้าให้กับบริษัทของเรา
ครับและที่สำคัญจริงๆนะฮะคนที่มากับเราตัวแทนที่มาเนี่ยมีโอกาสได้ออกแบบสินค้าตัวใหม่ๆ ให้กับทางบริษัทด้วยผมว่าไม่ค่อยมีใครได้ให้ตัวแทนนะฮะออกความคิดเห็นแบบนี้แต่วันนี้ Wax แล้วก็ Once นะครับได้นั่งประชุมล้อมวงกันเลยว่าอยากได้สินค้าตัวใหม่ๆนี่เป็นยังไงเรามีส่วนในการออกแบบตัวใหม่ๆด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะบอกเลยว่าหลังจากนี้นะคะจะมีสินค้านวัตกรรมตัวใหม่ออกมาอีกเยอะมากๆเลยค่ะก็รอรับนะคะโอกาสตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ฝากสินค้าตัว wio ไว้ด้วยนะคะตัวนี้นะคะเป็นนวัตกรรมที่มีขึ้นมาใหม่ล่าสุดของบริษัทเรานะคะเชื่อว่าลูกค้าที่ได้รับประทานสินค้าตัวนี้เข้าไปแล้วค่ะมั่นใจได้เลยว่าผลลัพธ์เกิดเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ
ครับและเราไม่ได้ขายแค่ในประเทศไทยนะฮะเราขายทั่วโลกด้วย
ใช่
ถามจริงๆรับยอดไหวไหมเนี่ย
อืมก็ ตอนนี้ยังไหวอยู่นะคะแล้วก็โอกาสสำหรับตัวแทนจำหน่ายหลายๆท่านนะคะก็ตัวนี้นะคะกำลังขายดีมากๆค่ะรีบเลยค่ะรีบเลย
ครับยังไงก็ติดต่อน้องแจ๋วได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณนะพี่โน่ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ